สวัสดีค่ะ อีฟปิยพร กู้เกียรติอนันต์ อายุ สิบหก ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ เชิญรับชมการแสดงของหนูได้เลยค่ะ
Baby, can you take me when you feel
อ่ะอีกสักครู่หนึ่งนะฮะ
Baby, can you take me when you feel alone?
ยังยังไม่ใช่ค่ะยังไม่ใช่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่ะเลยน้องอีฟลงไปบอกทีมงานไหมลงไปดูหน่อยลงไปดูก็ได้ครับอ่ะลงไปดูเลยว่าเป็นเพลงไหนนะฮะไม่เป็นไรเพราะเรายังไม่เริ่มจับเวลานะครับเดี๋ยวค่อยเริ่มจับเวลา
สรุปจับไปแล้วขึ้นมาหมดเวลาพอดีนะคะ
<laughs> อย่าสิอย่าแกล้งน้องอย่างนั้น
อ่าเรายังมี airtime ให้อยู่นะคะ
น้องเขารอมาตั้งนานปะโถ
บอกว่า
เชิญหมายเลข G เจ็ดสอง ก่อนเลยนะครับตอนนี้จะได้ไม่เสียเวลานะฮะเชิญเลย G เจ็ดสอง นะครับคณะกรรมการครับ
สวัสดีค่ะ เดมี่ค่ะ นางสาวเดมี่อินที ปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ค่ะ สำหรับการแสดงวันนี้จะมาโชว์การเต้นค่ะ
โอ้โหนี่ G เจ็ดสอง เต้นได้แบบแข็งแรงเลย
inner ตอนแนะนำตัวกับตอนเต้นนี่คนละคนเลยนะคะ
เก่งมากเก่งมากนะครับไปไปกันต่อ G เจ็ดสาม เชิญเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ส้มส้ม ปณิตาบุญเกิน อายุ สิบแปด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร คณะศิลปกรรมศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาทำการแสดงเต้น cover dance ค่ะ
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอายแต่ปล่อยเธอไปคงจะน่าเสียดาย Set, go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips, my lips, your lips, my lips. Come on, let's F E R T. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips, my lips, your lips, my lips. Come on, let's F E R T. Are you a good boy? 'Cause
โอ้โห นี่น้องส้มๆลุ้นอยู่ว่าผ้าเช็ดหน้าจะขึ้นมาตอนไหน
นี่บอกแล้วว่าไม่มีพลาดนะคะสำหรับเธอคนนี้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ต่อไป G เจ็ดสี่ ก่อนนะครับผม เราไปกันต่อที่ G เจ็ดสี่ ก่อนนะฮะ เชิญเลยครับ G เจ็ดสี่
สวัสดีค่ะ G เจ็ดสี่ น้องกาแฟ นางสาวจุลรัตน์สุขสม จากมหาวิทยาลัยสวนดุสิต คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าน้องกาแฟเป็นสาวใต้นะคะ แต่มาเรียนที่กรุงเทพค่ะ น้องกาแฟอ่าครั้งก่อนเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปลองโพสดูนะคะ ครั้งนี้ก็เลยลองมาที่ครั้งแรกค่ะ น้องกาแฟก็เลยอยากหยิบวัฒนธรรมวัฒนธรรมหนึ่งของภาคใต้มาให้ทุกคนได้ดูได้รับชมได้รับชมกันในวันนี้นะคะ ลองรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ลืมที่สบานลืมทิ้งทานลืมการงานเพื่อนฝูงนะเศร้าเฮอลืมกำพือเดียวจะยืนไม่ออกเศร้าบ้านนอกอย่าไปทำหัวสูงนะหนุ่ยคนบางกอกเขาชอบหลอกชอบลอนกลับเมืองคอนแล้วอย่าลืมนั่งลุงนะเศร้าเฮอลืมพอคุณศรัทธาที่ขาแค่เมืองกรุงลืมกุศลคนดีสีมาลาคนบางกอกเขาชอบหลอกชอบลอนกลับเมืองคอนแล้วอย่าลืมทาลานะเศร้าเฮอ
หมดเวลานะครับผมขอบคุณน้องกาแฟด้วยนะฮ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
และนี่คือของดีจากภาคใต้นั่นเองนะคะ
เออ นะครับ ให้เราได้เห็นวัฒนธรรมที่หลากหลายนะครับผม ต่อไป G เจ็ดห้า นะครับ เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ แยมมี่ค่ะ นางสาวเกมณีจิบจันทร์ค่ะ ศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นชั้น ปีที่ สาม คณะบริหารค่ะ ความสามารถพิเศษที่จะมาโชว์ในวันนี้นะคะ เป็นการเต้นค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เขาว่าดีเท่านั้นที่ครองโลก ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงเป็นแชมป์โลก จีบยากแค่ไหนก็สู้ไว้ทุกราย เขาว่าเธอนั้นไม่เหมือนคนอื่น คนที่แล้วก็จะน็อกยังไม่ฟื้นจีบเธอก็เหมือนคุยกับหินนั่นไง ยิ่งทำให้ฉันยิ่งเกิดความรัก และยิ่งอยากได้ของหัวใจ ปีนเขาขึ้นสูงแบบเอเวอเรสต์ก้อนหินก้อนไหนที่ซ่อนเห็นฉันจะหยดทุกวันแบบไม่เว้น I'm a gripping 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 fire น้ำหยดลงหินทุกวันอดมีหวั่นไหว
ขอบคุณมากเลยนะครับผมมาพร้อมกับ energy แบบโอ้โหเกินร้อยเลยนะคนนี้
ขอบคุณค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะวนกลับมาที่หมายเลขแรกของเราใช่ไหมคะพี่ญี่ปุ่น
ใช่แล้ว G เจ็ดสิบเอ็ด นะครับผมมาเลย
สวัสดีค่ะ นางสาวปียพร กู้เกียรติอนันต์ อายุ สิบหก ปี ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี มัธยมศึกษาปีที่ ห้า ค่ะ เชิญรับชมการแสดงของหนูได้เลยค่ะ
धा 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 धा।
ตาธา ตะกะตะกิตะधूम तिट किट तक धिकिट तकिट धकिट धक धिट धकिट धकिट। ओम कालिका जगत रक्षिणी जगकल्याणी त्रिभुवन जननी। तक धिकिट धुमकिट धुमकिट जय जय जगत स्वामिनी त्रिपुर सुंदरी जय माँ काली। खप्पर खड़ग मुंड धर त्रिशूल धनन्न तनक तक धिमता रौद्र रूप काली कंकाली भक्तन रखवाली सर्वशक्तिशाली जय माँ काली। ता ता धा जय माँ काली। ता ता धा जय माँ काली। ता ता।
หมดเวลานะครับผมโอ้โห เป็นอะไรใหม่ๆเลยนะครับการแสดงแบบนี้
ถือได้ว่าปิดท้ายลุคได้สวยเลยนะคะ
ขอบคุณทั้งห้าคนนะครับ G เจ็ดสิบเอ็ด ถึง G เจ็ดสิบห้า นะครับ ตอนนี้พักผ่อนด้านล่างได้เลย โอเค คนแรกถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับ G เจ็ดสิบหก เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ G เจ็ดหก เหมยลี่ อริสราสิทธิชัยเจริญ อายุ สิบแปด ปี กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยเซาท์อีสต์บางกอก คณะโลจิสติกส์และเทคโนโลยีการบินค่ะ ผลงานทางด้านการแสดงที่ผ่านมานะคะ มีภาพยนตร์สั้น The Ghost Radio ตอนห้องน้ำโรงเรียน รับบทเป็นพราว แล้วก็เรื่องวัยแสวงรับบทเป็นตั๊กค่ะ ส่วนความสามารถพิเศษนะคะ วันนี้หนูจะมาโชว์ร้องเพลงและก็เต้นค่ะ ก็เธอน่ารักอะคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดให้ต้านเธอคงไม่อยู่ ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้เธอไม่ได้หรอกมองที่ไรก็น่ารักและสดใส คงต้านเธอไม่ไหวฉันคงไปรักคนอื่นไม่ได้หรอก ก็เธอน่ารักอะคิดถึงได้เปล่าชอบเธอได้เปล่ารักเธอได้หรือเปล่าก็มันคิดถึงตลอดที่ต้านเธอคงไม่อยู่
นี่
ขอบคุณค่ะ
เหมยลี่
นี่เหมยรีบมาเจอเหมยว่านซะหน่อยไหมคะ
เออเออจริงด้วย
เออ
แต่ชอบความอู้เมื่อกี้มากเลย
เออเป็นแบบว่า boost energy นะคะ
ชอบชอบอ่ะไปกันต่อนะฮะ โอ้โห เธอคนนี้มี prop มาด้วย
นี่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะใช้ทำอะไร
นะครับผม G เจ็ดเจ็ด เชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ นางสาววิสันสยาแก้ว นิน
Gelo no
ชื่อเล่นชื่อกาเม่ค่ะ ตอนนี้นะคะอายุ สิบเก้า ปี กำลังศึกษาอยู่ระดับมหาวิทยาลัยศรีปทุมค่ะ คณะเอ่อนิเทศศาสตร์ สาขาสื่อสารเอ่อสาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัลค่ะ และตอนนี้กำลังเรียนควบคู่กับคณะมนุษยศาสตร์เอกภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ วันนี้จะมาแสดงนะคะ แต่ว่าจะเป็นการแสดงทักษะการต่อสู้ค่ะ เพื่อการแสดงค่ะ
ด้านหลังขอพื้นที่นิดนึงนะคะ
Gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Nada, nada, vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Nada, nada, vibe acelerada. Gatinha rebola na vibe acelerada. Final de semana vai ter baile na quebrada. Ah, o som no talo e essa galera animada. Ah, gelo no copo, piscando a fachada. Gatinha rebola na
นี่ G เจ็ดเจ็ด นะครับน้องกาเม่
อ๋อเก่งมากเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเพื่อนด้านหลังที่เสียวสันหลังวาบเลยนะคะ เมื่อกี้หลบกันเป็นแถวเลย
บอกเลยว่าอย่าไปมีเรื่องกับเธอคนนี้นะครับผมอยู่ห่างๆเลยนะอ่ะไปเลย
ไปกันต่อค่ะ
G เจ็ดแปด เชิญเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อกล่องโฟมนางสาวปณิตาแก่นภูมาค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ก็วันนี้จะมาโชว์การแสดงเต้นค่ะ
Love is the land. Together we explode and we go boom, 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 boom. ประชาเล่ดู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 
โอเค
หมดเวลาแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะสำหรับ G เจ็ดแปด ค่ะ
ดูมาจาเล่นะฮะเมื่อกี้อ่ะไปกันต่อนะครับผม G เจ็ดเก้า นะครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ มายนางสาวผ่องมณีวิรุณพันธ์กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ สอง สาขาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วิทยาเขตนครปฐมค่ะ วันนี้ความสามารถนะคะก็จะมาโชว์ในเรื่องของการเต้นค่ะ
ขอบคุณมากครับผม G เจ็ดเก้า
ขอบคุณค่ะ โอ้โห โชว์สเต็ปเท้าไฟอีกแล้วนะคะ
ดูมั่นใจมากๆเลยนะเมื่อกี้ชอบชอบอ่ะต่อไปสุดท้ายในเซตนี้นะครับผม G แปดศูนย์ เชิญเลยครับ
สวั
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนมิดาสุธารักษกุล ชื่อเล่นชื่อดาริน อายุ สิบเก้า ปี ปัจจุบันนะคะกำลังศึกษาอยู่ชั้นปี สอง สาขาสื่อสารการแสดง วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะเคยได้ถูกรับเชิญไปออดิชั่น วี เจ รายการ Idol Chit Chat ช่องโมโนค่ะ ส่วนวันนี้นะคะหนูจะมาแสดงความสามารถเต้นค่ะ
เธออย่าเพิ่งเข้าใจฉันผิดไป แบบนี้ไม่ได้เรียกว่าอ่อยแต่ปล่อยเธอไปคนเธอน่าเสียดาย Get set go. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, your lips, be my lips, your lips, my lips. Come on, let's F E I T. Are you a good boy? 'Cause I'm a bad girl. Your lips, my lips, your lips, be my lips, your lips, my lips. Come on, let's F E I T.
นี่ G แปดสิบ เป็นยังไงล่ะ นั่งมาตั้งนานแต่บอกเลยว่าสเต็ปนี่โอ้โห
เออเขารอมานานแล้วนะคะ ได้ขึ้นมาโชว์สเต็ปสักที และนี่ก็คือทั้ง ห้า สาวของเรานะคะชอเดี๋ยวอีกสักพักหนึงเนี่ยเดี๋ยวเชิญสาวๆลงมาด้านล่างเลยดีกว่าค่ะพี่ญี่ปุ่นคะ
ครับผมพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ จี หก จี เจ็ดสิบหก